มีเรื่องราวไม่กี่เรื่องนะคะ ที่ถูกเล่าซ้ำมาเป็นพันๆครั้ง แต่กลับไม่เคยรู้สึกว่ามันเก่าเลย
ครับ
และสามก๊กก็คือหนึ่งในนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะเกิดยุคไหน ก็น่าจะเคยได้ยินชื่อ โจโฉ เล่าปี่ ขงเบ้ง
ผ่านตากันมาบ้างแหละครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะจากหนังสือเรียน ภาพยนตร์ หรือแม้กระทั่งวิดีโอเกมคำถามคือ อะไรคือมนต์ขลังที่ทำให้เรื่องราวการเมืองเมื่อเกือบ 2,000 ปีก่อน ยังคงตรึงใจเราได้ขนาดนี้คะ
นั่นสิครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังสามก๊กกันค่ะ เรามีข้อมูลจากบทความวิเคราะห์หลายชิ้นที่รวบรวมมาเลย
ครับผม
เพื่อจะมาสกัดแก่นของมันออกมาดูว่า เอ๊ะทำไมวรรณกรรมเรื่องนี้ถึงไม่ใช่แค่นิยายอิงประวัติศาสตร์สนุก
แต่กลายเป็นเหมือนคัมภีร์เลย
ๆใช่ค่ะ กลายเป็นคัมภีร์ที่ใช้ได้ตั้งแต่กลยุทธ์ธุรกิจไปจนถึงการบริหารคน ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการสำรวจการเดินทางของสามก๊กจากบันทึกประวัติศาสตร์สู่มหากาพย์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดเรื่องหนึ่งของโลกค่ะ
น่าสนใจมากครับ
เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่จุดกำเนิดก่อนเลย สามก๊กที่เราอ่านกันเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นนวนิยายที่แต่งขึ้นในศตวรรษที่ 14
ครับ โดยล่อกวนตง
ใช่ค่ะ เนื้อหาเล่าถึงยุคปลายราชวงศ์ฮั่นที่แผ่นดินจีนแตกออกเป็น3ขั้วอำนาจใหญ่ ๆ ก็คือหวุยก๊กของโจโฉ จ๊กก๊กของเล่าปี่ แล้วก็ง่อก๊กของซุนกวน
ซึ่งความยิ่งใหญ่ของมันนี่ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ ตัวบทดั้งเดิมยาวถึง 120 ตอน มีคำศัพท์กว่า 800,000 คำ และมีตัวละครเกือบพันคน
ใช่ครับ และที่น่าทึ่งคือตัวละครส่วนใหญ่นั้นมีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดเลยนะ
ค่ะ
คือสัดส่วนของเรื่องราว นวนิยายที่เราอ่านกันเนี่ยมันไม่ได้แต่งขึ้นมาลอยๆทั้งหมด
อ๋อ
แต่นักวิชาการเขาประเมินว่ามันมีพื้นฐานจากเรื่องจริงทางประวัติศาสตร์ประมาณ 70%
โห 70 เลยเหรอคะ
ครับ ส่วนอีก 30%คือส่วนที่ล่อกวนตงแต่งเสริมเข้าไปเพื่ออรรถรสซึ่งไอ้เจ้า 30%นี่แหละครับ คือตัวที่เปลี่ยนทุกอย่างเลย
น่าสนใจมากค่ะ 70 30 แสดงว่าสิ่งที่เราอ่านกันอยู่ทุกวันนี้มันอาจจะไม่ใช่ประวัติศาสตร์แบบเป๊ะๆ การ fiction ระดับมหากาพย์ที่อิงโครงเรื่องจริง แล้วแบบนี้เราจะแยกได้ยังไงคะว่าส่วนไหนคือเรื่องจริง ส่วนไหนคือสิ่งที่ล่อกวนตงอยากให้เราเชื่อ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือต้นทางจริง ๆ ของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มาจากเอกสารประวัติศาสตร์ที่ชื่อจดหมายเหตุสามก๊กหรือซานกัวจื้อ
ซานโกจื้อ
ครับ เขียนโดยนักประวัติศาสตร์ชื่อตันซิว ซึ่งถือเป็นบันทึกฉบับทางการเลย แต่ประเด็นสำคัญคือมุมมองของคนเขียน
อืม
ตันซิวเนี่ยเขาเป็นขุนนางของราชวงศ์จิ้น ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่สืบทอดอำนาจต่อมาจากวุยก๊กของโจโฉอีกที
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับที่เขาว่าประวัติศาสตร์มักจะถูกเขียนโดยผู้ชนะเสมอ
ถูกต้องเลยครับ ดังนั้นบันทึกของเขาก็จะมีแนวโน้มที่จะให้ความชอบธรรมกับฝ่ายวุยก๊กเป็นหลัก
แต่พอเวลาผ่านไปอีกเป็นพันปีจนมาถึงยุคของล่อกวนตง
ใช่ครับ เขาไม่ได้แค่เอาประวัติศาสตร์มาเล่าใหม่ แต่เขาตีความใหม่ทั้งหมด เขาเลือกที่จะพลิกมุมมองโดยสิ้นเชิง
ยังไงคะ
ในขณะเดียวกันก็วาดภาพให้โจโฉซึ่งในประวัติศาสตร์คือผู้ปกครองที่เก่งกาจมากนะ
ค่ะ
กลายเป็นตัวร้ายที่ทะเยอทะยานและโหดเหี้ยม การวางกรอบศีลธรรมที่ชัดเจนแบบนี้แหละครับ คือกุญแจที่ทำให้สามก๊กฉบับนิยาย มันเข้าไปนั่งในใจคนอ่านได้
มันทำให้เรื่องที่ซับซ้อนกลายเป็นเรื่องการต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่วที่เข้าใจง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ จับใจกว่าเยอะเลย
น่าทึ่งมากเลยค่ะที่การเปลี่ยนมุมมองแค่นิดเดียว สามารถเปลี่ยนทรราชให้เป็นวีรบุรุษได้เลย ซึ่งถ้าพูดถึงตัวละครที่ถูกมองต่างกันสุดขั้วแบบนี้ คนแรกที่ต้องนึกถึงก็คือโจโฉเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
เขาเป็นใครกันแน่คะในหน้าประวัติศาสตร์จริง
โจโฉเป็นตัวละครที่ซับซ้อนที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ ในนิยายเขาคือทรราช แต่ในประวัติศาสตร์เขาคือนักปกครอง นักการอาหาร และเป็นกวีที่ปราดเปรื่องด้วย
ๆ โห หลายบทบาทมาก
มีคำทำนายจากหมอดูคนหนึ่งเคยบอกไว้ว่า โจโฉจะสามารถเป็นวีรบุรุษในยามสงบ และเป็นทรราชในยามล่อน
ฟังดูสะท้อนตัวตนเขาได้ดีมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจในตัวโจโฉและเป็นเหตุผลที่ทำให้วุยก๊กแข็งแกร่งที่สุดคือ เขาอาจจะเป็นผู้นำแบบ meritocracy คนแรก ๆ ในประวัติศาสตร์จีนเลยก็ได้
Meritocracy หมายถึงการปกครองโดยใช้คนเก่งคนมีความสามารถใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โจโฉไม่ได้สนใจเลยว่าใครจะมาจากตระกูลสูงส่งแค่ไหน แต่ถ้ามีความสามารถเขาก็พร้อมจะดึงมาใช้งาน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการปฏิวัติวิธีคิดในยุคนั้นเลย
เป็นการปฏิวัติเลยครับ เพราะยุคนั้นยึดติดกับชนชั้นและสายเลือดอย่างมาก และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้วีก๊กของเขาเต็มไปด้วยคนเก่ง เป็นก๊กที่มั่งคั่งและมีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด
ในทางกลับกันฝ่ายที่ถูกยกให้เป็นพระเอกอย่างจกก๊กของเล่าปี่ กลับมีทรัพยากรน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วเขาสู้กับโจโฉได้ยังไงคะ
เล่าปี่ใช้สิ่งที่ตรงกันข้ามกับโจโฉโดยสิ้นเชิงเลยครับ
อืม
ถ้าโจโฉใช้อำนาจแข็งหรือ hard power คือกำลังทหารและทรัพยากร เล่าปี่จะใช้อำนาจอ่อนหรือ soft power
ก็คือบารมีและคุณธรรม
ถูกต้องครับ เขาสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองในฐานะผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์ฮั่น ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาต้องการกอบกู้แผ่นดิน ซึ่งมันได้ผลนะ
ได้ผลจริง ๆ ค่ะ เขาดึงดูดคนเก่ง ๆ ให้ยอมสละชีวิตเพื่ออุดมการณ์ของเขาได้เยอะมาก
ใช่เลยครับ
อย่างกวนอูเตียวหุยหรือขงเบ้ง ตำนานคำสาบานในสวนท้อ หรือการที่เล่าปี่ไปเชิญขงเบ้งถึง 3 ครั้ง นี่คือภาพจำของความพยายามและความผูกพันเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แต่ถ้าจะวิเคราะห์ให้ลึกลงไปอีก การยึดมั่นในคุณธรรมของเล่าปี่ก็เป็นเหมือนดาบสองคมเหมือนกัน
อ๋อ ยังไงคะ
ในด้านหนึ่งมันทำให้เขาได้ใจคน ได้ยอดคนอย่างขงเบ้งมาเป็นกุนซือ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ความยึดติดกับอุดมการณ์เกินไป ก็ทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาดทางยุทธศาสตร์หลายครั้ง
เช่นตอนที่ยกทัพไปแก้แค้นให้กวนอู
ใช่เลยครับ ไม่ฟังคำทัดทานของใครเลย ซึ่งสุดท้ายก็นำไปสู่ความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่และทำให้จกก๊กอ่อนแอลงอย่างมาก
กับการเป็นผู้ปกครองที่ดี ซึ่งอาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกันเสมอไป
อาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกันครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ แล้วผู้เล่นคนที่ 3 อย่างงอกก๊กของซุนกวนล่ะคะ เขามีบทบาทอย่างไรในสมการนี้ ดูเหมือนจะไม่ค่อยเด่นเท่าสองคนแรก
ในนิยายอาจจะใช่ครับ แต่ในความเป็นจริง งอก๊กคือตัวแปรที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดสภาวะสามก๊กขึ้นมาได้
หรอคะ
งอก๊กของซุนกวนตั้งมั่นอยู่ทางใต้ มีปราการธรรมชาติคือแม่น้ำแยงซีเกียง แล้วก็มีกองทัพเรือที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้น
อืม
ซุนกวนเองก็เป็นนักปกครองที่หลักแหลม และเน้นความจริงจังมาก เขาไม่ได้ฝันจะรวมแผ่นดินแบบโจโฉหรือกอบกู้ราชวงศ์แบบเล่าปี่
เป้าหมายของเขาคืออะไรคะ
คือการสร้างอาณาจักรที่มั่นคงและอยู่รอดให้ได้
เหมือนเป็นนักปฏิบัตินิยมที่อยู่ท่ามกลางนักอุดมการณ์สองคน
แม่นยำมากครับ และจุดเปลี่ยนที่พิสูจน์ความหลักแหลมของเขาก็คือยุทธการที่ผาแดง
Battle of Red Cliffs
ใช่ครับ ตอนนั้นกองทัพมหึมาของโจโฉกำลังจะบุกยึดแดนใต้ ซึ่งถ้าทำสำเร็จนะ แผ่นดินก็จะกลับมารวมกันภายใต้การปกครองของเขา
แต่ซุนกวนตัดสินใจจับมือเป็นพันธมิตรกับเล่าปี่
ที่กำลังอ่อนแอมากในตอนนั้น เพื่อร่วมกันต้านทานโจโฉ และพวกเขาก็ทำสำเร็จ
ชัยชนะครั้งนั้นไม่เพียงแต่หยุดการขยายอำนาจของโจโฉ แต่ยังเป็นการประกาศว่าแผ่นดินจีนได้ถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนอย่างสมบูรณ์แล้ว
ถูกต้องครับ ถ้าไม่มีการตัดสินใจของซุนกวนในวันนั้น ก็อาจจะไม่มียุคสามก๊กอย่างที่เราเข้าใจกันได้ก็ได้
พอเห็นภาพรวมของทั้ง 3 ขั้วอำนาจแล้ว ยิ่งเห็นความซับซ้อนของมันเลยนะคะ ทีนี้จากมหากาพย์ของจีน เรื่องราวเหล่านี้เดินทางมาถึงสยามได้ยังไงคะ ฟังดูแล้วไม่น่าจะใช่แค่การแปลเพื่อความบันเทิงธรรมดาธรรมดา
ไม่ใช่เลยครับ สามก๊กฉบับภาษาไทยฉบับแรกที่เรามีกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย แปลขึ้นในปีพศ 2345 ครับ
โอ้โห นานมาก
โดยเจ้าพระยาพระคลังหน ซึ่งเป็นการทำตามพระราชดำริของรัชกาลที่ 1
จุดประสงค์หลักในตอนนั้นคืออะไรคะ
ชัดเจนมากครับ คือเพื่อใช้เป็นตำราพิชัยสงครามให้ขุนนางและแม่ทัพนายกองได้ศึกษาเรียนรู้กลยุทธ์การรบ การบริหารคน และเล่ห์เหลี่ยมทางการเมือง
แปลว่าสามก๊กเข้ามาในสังคมไทยในฐานะตำราเรียนสำหรับชนชั้นปกครองตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามดูนะครับ ในยุคที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต การแปลและคัดลอกหนังสือความยาว 800,000 คำ มันคือโครงการระดับชาติเลยนะ
จริงด้วยค่ะ แสดงว่าชนชั้นนำสยามในตอนนั้น มองว่าองค์ความรู้ในสามก๊กสำคัญต่อความมั่นคงของอาณาจักรมาก
มากเลยครับ และต้องยกย่องเจ้าพระยาพระคลังหนด้วย เพราะสำนวนการแปลของท่านไพเราะงดงามมาก
จนได้รับการยกย่อง
ใช่ครับ ในสมัยรัชกาลที่ 6 วรรณคดีสโมสรยกย่องให้เป็นยอดแห่งความเรียงประเภทนิทานเลยทีเดียว
ทำให้มันกลายเป็นทั้งตำราพิชัยสงครามและต้นแบบทางวรรณกรรมของไทยไปพร้อม ๆ กัน
ถูกต้องครับ
ด้วยเหตุนี้เองสินะคะ มันถึงได้ส่งอิทธิพลต่อวิธีคิดเรื่องการเมืองการปกครองของคนไทยอย่างลึกซึ้งมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ และเมื่อมันแพร่หลายออกไป ก็เริ่มมีการตีความในมุมใหม่ๆเกิดขึ้น
ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เมื่อสามก๊กกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย ก็เกิดการเล่าใหม่ในหลาย ๆ รูปแบบ ที่ดังมากก็คือสามก๊กฉบับวณิพกของยาคอบ
อ๋อ ที่เล่าผ่านมุมมองตัวละครเด่นๆ
ใช่ครับทำให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายขึ้น หรือที่แหลมคมมาก ๆ คือสามก๊กฉบับนายทุนของมรวคึกฤทธิ์ปราโมช
อันนี้เป็นการพลิกมุมกลับไปมองจากฝั่งโจโฉเลย
ใช่ครับ มองว่าโจโฉต่างหากคือนักบริหารจัดการที่มองการไกล ส่วนเล่าปี่เป็นเพียงนักอุดมการณ์ที่ไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงได้ ซึ่งเป็นการท้าทายขนบเดิมๆมาก
มาถึงตรงนี้แล้วอาจจะมีคำถามว่า แล้วมรดกของเรื่องราวเกือบ 2,000 ปีนี้มันยังมีความหมายกับเราในยุคดิจิทัลยังไงคะ
มันยังคงมีชีวิตชีวาอยู่รอบตัวเรามากกว่าที่คิดครับ
อืม
สิ่งที่น่าทึ่งคือสามก๊กสามารถปรับตัวเข้ากับสื่อใหม่ๆได้เสมอ ลองนึกภาพตามนะครับ ตั้งแต่ละครทีวีชุดคลาสสิกของ CCTV ในปี 1994
อันนั้นคือภาพจำเลยค่ะ
ใช่ครับ หรือภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่าง Red Cliff ของจอห์นวูที่ทำให้ยุทธการผาแดงดังไปทั่วโลก
มีการ์ตูนอย่างหงสาจอมราชันด้วย
ใช่ครับ ที่ตีความตัวละครใหม่ได้ลุ่มลึกมาก ไปจนถึงวิดีโอเกมอย่าง Dynasty Warriors
สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่การเล่าซ้ำ แต่เป็นการตีความที่ทำให้เรื่องราวยังคงร่วมสมัย และเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้อยู่เสมอ
ถูกต้องเลยครับ
ในวัฒนธรรมไทยก็เห็นได้ชัดเจนมาก อย่างการที่ผู้คนจำนวนมากบูชากวนอู ในฐานะเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์
ครับ มีศาลเจ้าอยู่ทั่วประเทศเลย
หรือสำนวนที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า อ่านสามก๊กครบ3จบคบไม่ได้ ที่ก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะ
ฮ่าฮ่าครับ
มันสะท้อนให้เห็นว่าแนวคิดเรื่องกลยุทธ์และเล่ห์เหลี่ยมจากเรื่องนี้ มันฝังรากลึกอยู่ในวิธีคิดของคนในสังคมเราจริง ๆ
ใช่ครับ สำนวนนั้นสะท้อนทั้งความชื่นชมในความหลักแหลม และความหวาดระแวงในเล่ห์กลไปพร้อม ๆ กัน ซึ่งก็คือแก่นของเรื่องราวนี้นั่นเอง
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า การเดินทางของสามก๊กนั้นน่าทึ่งมาก จากบันทึกประวัติศาสตร์ที่มีมุมมองเฉพาะตัว
ถูกนำมาปรุงแต่งจนกลายเป็นนวนิยายระดับตำนาน
จากมหากาพย์ของจีนก็กลายมาเป็นตำราพิชัยสงครามของไทย
และในที่สุดก็กลายเป็นปรากฏการณ์ในวัฒนธรรมร่วมสมัยที่แผ่ขยายไปทั่วโลก
แล้วอะไรคือเหตุผลที่ทำให้มันยังคงยืนยงมาได้จนถึงทุกวันนี้คะ
ผมว่าเพราะเนื้อหาแก่นกลางของมันเป็นเรื่องสากล และอยู่เหนือกาลเวลาครับ
อืม
มันพูดถึงความภักดี การทรยศ ความทะเยอทะยาน การเสียสละ และที่สำคัญที่สุดคือความซับซ้อนของธรรมชาติมนุษย์
ซึ่งเส้นแบ่งระหว่างวีรบุรุษกับทรราชในเรื่องนี้มันพร่าเลือนมาก
พร่าเลือนมากครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกมองจากมุมของใคร ไม่มีใครดีบริสุทธิ์หรือชั่วร้ายสมบูรณ์แบบ ทุกตัวละครมีเหตุผลในการกระทำของตัวเองเสมอ
ประเด็นเรื่องเส้นแบ่งที่พร่าเลือนนี้น่าสนใจมากค่ะ มันทำให้ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคบคิดกันดู
เชิญเลยครับ
ในนวนิยายมีการยกย่องให้เล่าปี่เป็นวีรบุรุษฝ่ายธรรมะ และโจโฉเป็นผู้ร้าย แต่หากเราลองมองข้ามกรอบศีลธรรมของเรื่องเล่า แล้วดูที่ผลลัพธ์ทางประวัติศาสตร์จริงๆ
ครับ
จะเห็นว่าก๊กของผู้ร้ายอย่างโจโฉคือฝ่ายที่วางรากฐานการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ จนนำไปสู่การที่แผ่นดินกลับมารวมกันได้อีกครั้ง
ในขณะที่ความฝันของวีรบุรุษอย่างเล่าปี่กลับล่มสลายไป
ใช่ค่ะ นี่อาจทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนกันใหม่ว่า ในหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนาน อะไรคือสิ่งที่นิยามความเป็นวีรบุรุษที่แท้จริง ระหว่างเจตนาอันสูงส่ง กับผลลัพธ์ที่จับต้องได้